สบายดีตอนเที่ยงพี่น้อง กำลังสิพากันแกงเป็ดใส่หมักฟักเนาะมื้อนี้ อยู่เที่ยงลำมันพอเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง <coughs> เพราะว่ามื้อนี้มีเอื้อยเพิ่นมาเกี่ยวข้าวซอย แล้วก็เลยว่าสิจับเป็ดบ่าวน้ำให้หนึ่งโต แต่ว่าพอดีเอื้อยเพิ่นว่ามื้ออื่นจั่งกิน เพราะฉะนั้นแล้วก็เอาเป็ดตัวหนึ่งเนาะสามเถียง ก็จะมีเถียงหลังนี้ แล้วก็หลังนี้ แล้วก็เถียงลำมันสามหลังกินข้าวโฮมกันเนาะพี่น้องมื้อนี้ ว่าอยากเมือมื้ออื่นพี่น้อง ก็เลยอั่นให้เอื้อยเพิ่นมาซอยเกี่ยว ที่แรกเอื้อยเพิ่นก็เกี่ยวของเพิ่นแล้ว แล้วเพิ่นก็ว่าสิเมือ สุดท้ายก็บ่เอื้อหาเพิ่นมาเกี่ยวซอย มาเกี่ยวซอยพอดี ปะมาเบิ่งบะภาพบรรยากาศอยู่เถียงลำมันมื้อนี้ก็หลายๆคนก็สิได้เห็นพ่อได้เห็นแม่น้องลำมันเนาะ โอ้ นี่แหละเถียงน้อย นี่ไงทุกคนเห็นยังพ่อกับแม่น้องลำมัน
คือที่เอามาว่ากับ
เขาว่า อันชุดเจ้าอันได้จังได้ซื้อนี่มา
ถามปามเด้อ
ไปก้นบ้านมา
เออ
ก็เลยคลอด
เออ ก็เลยใส่อัน
ก็เลยซื้อลำมัน
<laughs>
นอนในบ้านไม่ใช่มั้งนี่นะ แต่นอน
เออได้ซื้อยังบ่มีไผคืนเลยนะ เขาบอกว่าพันธุ์นี่นะปลูกดีแม่นบ่เขาว่า
แม่
ฮะ โอ้โอ้ยเหรียญเชียมโจกอีก
พันนี้โหดกนะอาย
ล่างซะก่อนบ่
ไป เปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องพอดีเอื้อยเพิ่นมาเกี่ยวข้าวซอยสองเที่ยงสามเที่ยงมื้อนี้ลุย มื้ออื่นก็สิกินเป็ดอีกแม่นบ่อ้าว
มืออื่นนี่ตัวหนึ่งมื้อนี้เอาตัวหนึ่งก่อน
มื้ออื่นอีกตัวหนึ่งอืมกินมื้อละโตถ้ากินสองโตมันก็สิบ่พอจังนั้นมื้ออื่นมาบัดสิหาแนวกินยากอีกเนาะ
เก็บแนวห้ามหนังสองเถอะ
อ้ายอ้ายเอ้ยไอ้เชื่อโอ้ลบกล้องอีกมาพี่
ให้แม่ยกโป้ยกล้องเลย
มาพี่ไว้ สบายดีปะลุงยัง
ไปไม่หานะบ้าวแม่
อ่าสบายดีปะลุงก่อน
สบายดีไหมลูก
ฮะ
ลุง
เออ โอ้ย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 ไอ้ใส่มาหน่อยเจ้าเด้
แต่บ้าเพราะว่าเขาเขาไม่เหมา
นั่นบ่แม่นบ่อืม อืมบ่เป็นเป็น
หมาถ้าได้เบิร์ดผัดเอาไปล้างเลย
เบอร์โอ้ยจะเอาเพิ่มมาลงดิ
โอ้โหโอ้
เอาเพ้อ
ไปรีดน้ำ
เลิกกระโทกเลิกโคกไปเลยลง
ไป บ่อาบไป
ดินน้ำบ่อาบอยู่ตารางไป
ไป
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 เอฟซีรับผมไป
กำลังปอก
พบป้าแล้วบ่พบป้าเอฟซีแล้วบ่
เพิ่นปบแล้วเพิ่นมีหมู่เด้มื้อนี้ แต่เก่าแล้วเพิ่นนั่งเว้านำหม่องๆอยู่
ป้ามีได้คุ้มไว้ถ้าไปเขาก็ไม่ได้พักผ่อนแหละว่ะ
<laughs> ไปโลดเนาะ จักหน่อยข้อยสิเมือปะเจ้าได้นี่
มือแล้วก็เงียบแล้วเนาะ
เมื่อก็เงียบแล้วบัดนี้
ไอ้ละมันมือนำเด้อ
ไปบ่มัน
มือบ่มือนำ
เมือบ่
ไปเลิก
กุบเข้าห้องแล้วจะม้ออยู่แหละ
ขี่รถเมล์ได้ลูก ขี่รถเมล์นะ
ไปเริ่มมาหุงเบิ่งมามันน้อยของนะมัน
รถจักรก็ไม่ขี่แล้วขี่รถเมล์เบิ่งเนาะ
ตามกินก่อนเขาอยู่บ่
ไม่ได้ปัตตานาปีกจับควายนี่เนาะ
ไป
โอฮาวเพียงนี้บ่
ก็ว่าปีก ดาวมาดีมากได้กำลังแสง
เอาตัวไม้มาแม่ละปีเธอจะ
ลงเกี่ยวบ่ข้าวหน้าดาวมื้อแลงนี่ หึ ลงอยู่ นี่ บ่ได้เงินไปโรงเรียนแล้วขนาดนี้
เอาแค่ให้พอบันเป็นตาหน่ายนะไอ้ดาวเบิ่งได้ปีกจับควาย
เอาละแม่
ไปพี่น้องเดี๋ยวจักหน่อยมาเบิ่งภาพบรรยากาศกินข้าวเนาะ
มือ
มากินกินรวมบ่หรือแนวใด
รวม
กินรวมบ้าเถียงลำ
เดี๋ยวจะมาได้ตัวปีก
เถียงลำมันสิบ่ฮักบ่นี่
บ่ฮักบ่ฮักเนาะอาย
นุ่งทรงก็มีลูก ไปผ้ากันมายา
ไปเดี๋ยวจักหน่อยมาเบิ่งภาพบรรยากาศกินข้าวรวมๆเนาะพี่น้องเนาะ แกงเป็ดใส่หมักฟักมื้อนี้
น้องเพิ่นมาแซ่บได้ถูกบ่
ดูไม่เลย
พ่อเอาหน่อยงามๆเนี่ย้
โอ คาบแว่อีกแล้ว
จ้า ขอหน่วยงามผันมาง่ายโพดตามนี่เบิร์ด
ย้านบ่
อาลาดเยอะ
ย้านบ่มัน
เอ๊ะ
เอาเอานี้แหละ
ตัวชูตาทราบอีกเลยปีกนี่นะ
อืม
เย็นจะไปง่อยตรงคัน
บอกเพิ่นลงเกี่ยวข้าวซอยมื้อวานนี้เพิ่นบอกว่าบ่ลงย้านปิงเพิ่นว่า
กิน
ถามว่ากินกับตับมะฮุ่งแน่
ไปเดี๋ยวพี่น้องจังเบิ่งภาพบรรยากาศจักหน่อย
เออ
เดี๋ยวอัน
อยากกินน้ำแข็ง
น้ำนี่แหละเออ
เออ อ่ะจักหน่อยจังมาเบิ่ง
อย่าเอาหลายรู้อย่าเอาหลายเอา
กินข้าวรวมกันเนาะพี่น้องมื้อนี้
ไม่ได้เอาเหรอ
เปลี่ยนบรรยากาศอ้าวยามมื้อแลงคือมีเมฆบาดนี้
เออ คือเย็นๆในมื้อนี้ไข่ก็ว่านี้แน่เห็นว่า
เนาะ
วานนี้จะ
ข้อยย้านข้อยย้านแต่มีฝน
เออ กินข้าวแล้วก็เริ่มพอบักอายไปหามัดและเกาบนเกลียวอันเช้านี่ก็ว่านี่หันละมัดไว้ละ
เนาะ อันนั้นก็ว่าอยากรื้อข้าวปลูกเพิ่นบ่
เห็นบ่อัน บ่เขาอันนะหันนะ
ยองยองยอง
อันใด
เห็นในโทรศัพท์นะผลลงมาละไหลกองเข้าเข้าไปค่ะผลแห้งแห้งหวา
เอาเอาเอา
เออ อยู่บ้านเราก็ตกมื้อเช้านี่
อ่า อยู่ถ้าแค่กระทั่งอันนะให้ความมาตกแห้งมาว่า
ก็เห็นเขาว่าที่
บ้านนั้นน่ะใช้สูงกระตก
นั่นเอาซะฟ้าวซะสู่เรา
ยังไม่จะมามาหอดเฮาเนาะ
แซ่บบ่อ้าย แซ่บบ่
ยกโปะ
แซ่บเอ
โอ้ยสุดยอด
อ
ให้สุดยอดเนาะ
เอฟ ซีก็ให้
กินน้ำบ่ไหม
เอฟ ซี ก็ให้ฟ้าวเบิ่งเด้อ
ยังเจาะกินน้ำบ่
สิกลับป่าแล้วได้นี่ เนาะ
กินหลายละเด้อลูเด้อ
กินน้อยหนึ่งเนาะ อืม กินหลายเด้อน้ำอัดลมอะเด้อ <laughs> ไปจักหน่อยจังมาเบิ่งพี่น้อง ภาพบรรยากาศกินข้าวรวมๆ กำลังตำบักหุ่งซูมกับคั่วเป็ด ใส่หมักฟักต้ม ต้มใส่ซ่าเด้เนาะคือนอนกองอยู่เด้ <laughs>
ใครได้มานอนกล่องไปโหไปเกี่ยวข้าวแล้วมากันเลยว่าแม่กันแล้วโอ้ย
ป้าตำบักหุ่งเพิ่นจะล้นครก
อ้าวอันนี้ เดี๋ยวก็คงรู้เนาะ
ได้ครกใหญ่เด้เนาะชั่วกินหลายๆคนคือสิแซ่บ ลมเย็นดีแท้ <coughs> เออ
คนนั้นมาก็นอนเลย
เออ ตื่นสามไปกับตาเนาะเปิดตามามันเธอละฮะ
แล้วมันเบิ่งหยังฮะ เบิ่งหยังเดี๋ยวนี้ฮะ
ห้ามพันเซ่แล้วมันหลายเรื่องเขามาเอาโลดร้าน้ไผ่
เบิ่งโทรศัพท์บ่ โอ เหยียดแข้งเบิ่งคักแท้
เนี่ยห้ามบัตรแต่ซื้อแต่สภาพ
ตำบักหุ่ง แกงเป็ด ไปเดี๋ยวสิลงไปทางด้านลุ่มนะพี่น้อง อยู่เทิง
เป็นนา
ไม้ดอกลาย <laughs> ไปกินตำบักหุ่งก่อน
เออขึ้นมา
เออมา
มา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 
เอาลุยก่อนโลด
เอามามามา
ป้าเอ้ยมาเด้อ
กินตำบักหุ่งพี่น้อง
แล้วก็
โอ้
ก่อนเข้า
แถวล้างมือกัน
ตำบักหุ่งใส่กับข้าวปุ้นน่ะตกลงน่ะบ่ได้กินบ่
บ่ได้กินล่าจากข้าวปุ้นเสื้อหัวหอย
ตัวของอีแม่นเด้ซะ เจ้าออกมาน่ะแม่
เดี๋ยวตอนนั้นเฮือเทียงคนแล้ว
บ่เดี๋ยวเราสิมาเบิ่ง กินตำบักหุ่งเนาะพี่น้อง
ถ่ายคลิป
อ้ายมาพี่อ้าย อ้ายมานั่งพี่อ้าย มานั่งพี่ไว้ นี่มาย่อมออกได้แต่พ่อนะ <laughs> ไปได้กินตำบักหุ่งกันเนาะพี่น้อง จังมารอเอกินแกงเป็ดอีกเทื่อนึง <laughs> หิวข้าวแฮงสงสัย ว่าซั่นแกงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อ้อแกงใส่หมักฟัก
เอา
คนไปได้สำนอนจะมอกัน
แซ่บเลยนะพี่น้อง
โอ้ยหมูจะแม่โทรศัพท์ตกไหน
มาพี่น้อง
เงื้องักเงื้องักกูก็มีย้ายไปเถอะ
หลายคนกินข้าวร่วมกันมื้อนี้
ก่อนมานะ
เอาแถว
เอาแถวชู
ข้าวแถวเด้อ
เอา
พูด
ยายางบักอันนี้
<laughs>
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
มาเมื่อไรเย็บโทย
ขึ้นมาได้แล้วเลย
เบิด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 ขึ้นมาโลด
มาเด้อมาเด้อถ้าถูกไม่ได้ย้ายไป
ไม่ได้ไปไม่ได้ย้างเลย
มาอีกรอบสองกินแกงเป็ดใส่หมากฟักบัดทีนี้
โอ้หอมดีนะนะคะ
ป๊าดโธ่กินข้าวร่วมกันพี่น้องมื้อนี้
มาเด้อมาเด้อแกงเป็ด
แกงเป็ดกับกุ้ง
แกงเป็ดกุ้งแห้งตำบักหุ่งเบิดไปแล้วยกหนึ่ง
เบิดแล้วตับกุ้ง
มาหุ้งเบิดไปแล้วยกหนึ่งนะ
เอาอ้อยมาทางนี้
นี่ยกสอง
ป๊าดโธ่เต็มเถียง
เอาอ้อยอ้อยยาวๆเอามา
ญาติ
เอา
ญาติแต่เถียงและหักบัดทีนี้
เออ
<laughs> อย่าติ่งแฮงเด้อ
มาเพลงทั้งเพลงยัง
อยู่จ้องไว้ให้เราในเด้อเราถ่ายอะนะฮะ
มาก่อนละไป
บ่กิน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 
ไปอยู่ดอยเลอร์ไปดิไม่ได้ยับได้ดิ
เอออยู่ตรงนั้นแหละ อยู่บ้านเก้าไม่ต้องติง มันงอยค่อยขึ้นมา
อิ๊ว
เออ
ระวังเด้อระวังเด้อแป้นกระดอก <laughs>
เอ๊ะยาว่างอยู่ดิ
เออ
มาเด้อมาเด้อ
เท้าอ่ะนะฮะ
กินข้าวเพลงน้ำกันเด้อ
ข้าวเที่ยง ก็สิประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ
มามามาเด้อ
อ่ากินก่อนกินก่อน ไปเดี๋ยวสิขึ้นไปถ่ายเบิ่งทางพุ่นเนาะพี่น้อง
โย่อีมุกมันอิ่ม
เข่าได้
คือมานอนอยู่
โอ้ปากโอ้ปาก
มา
มาทางใดก็ได้ โอ้ยลม โอ้แลเนาะพี่น้องกินข้าวร่วมกันเบิดสุผู้สุคน เบิ่งสิเปิดเลนไว้
สายมันเอ็ดใหม่ด้วยเถียงลำมันด้วย
เนาะ ปีนะปี <laughs> เรามานั่งพิงเต่าอยู่
ว่าง มามา
เอากินกินกิน กินเลยกินเลยกินเลย
มันกินก้อนอะไร
เอากินน้ำหลัง พระเจ้ากินอิ่มเลยถ้ากินน้ำหลัง
ตอนมาข้าม
กันเป็ดกะอันเป็ดกะกินกะจักสิกินได้หรือบ่นั่นนะ กินก้อนโลดเนาะพี่น้องโอ้ยลมก็ลมบัดนี้ฝนก็สิมา
กินเป็ดไม่ได้ก็กินสตอ
ก้อนมึงเรื่องมึงอะดันปั้น แทนไม่ได้
คิดดีๆได้สิไปดัดดัดฟันนะ แหนกระดูกบ่ได้ได กินหนังก็บ่ได้ ป้าจะเป็นว่าลม กระดูกเป็ด คิดเบิ่งนั่นนะไอ เขาเอิ้นอิหยังก็เอ็นนะ
ไอ้มุกไม่กินบ่
เคี่ยวไปเคี่ยวมานะยังหลุด
ดูน้ำนี้ ดูน้ำปีน
ไปนะพี่น้อง
อิ่มแล้วบ่
ตัวนั้น
อิ่มแล้วบ่ร้อยมาเริ่มเด้อ
มุกก็ไม่มากินข้าวลูก
บ่มีบอนเข่ามาวะ อิ่มแล้ว อืมเพิ่นอิ่มแล้ว ไอายกินข้าว กิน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 
เย็บอันนั้นเลยยาว
ไปเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยว